ทรัพย์มือสองต้อง SAM อพาร์ตเมนต์ที่มีชั้นดาดฟ้า ใกล้หาดป่าตองภูเก็ตเพียง 2 กิโลเมตร เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการทำอพาร์ตเมนต์หอพักเพื่อปล่อยเช่าหรือว่ารีโนเวทต่อยอดเป็นโฮสเทลก็ได้กับอพาร์ตเมนต์ 4 ชั้น และอพาร์ตเมนต์ชั้นเดียว ซื้อ 1 ได้ถึง 2 คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม อาคารหลังที่ 1 เป็นอาคาร 1 ชั้น มี 3 ห้องพร้อมห้องน้ำในตัว อาคารหลังที่ 2 เป็นอาคารสูง 4 ชั้น รวมชั้นดาดฟ้าจำนวน 8 ห้อง พร้อมห้องน้ำในตัว ขนาดแปลงที่ดินด้านทิศตะวันตกกว้างประมาณ 14 เมตร และด้านทิศเหนือกว้างประมาณ 64 เมตร ลึกสุดประมาณ 52 เมตร นอกจากนั้นจุดที่ตั้งของทรัพย์ยังใกล้ตลาดสดบันซาน แหล่งรวมของกินเที่ยวชื่อดังของป่าตอง ทั้งนี้ยังใกล้โรงพยาบาลป่าตอง และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น แมคโคร เซ็นทรัลภูเก็ตเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือสอง ดูรายละเอียดทรัพย์เพิ่มเติมคลิกลิงก์ใต้คลิป สนใจนัดชมทรัพย์ติดต่อ SAM ได้ที่ Line @samline www.sam.or.th หรือโทร 1443 ทรัพย์มือสองต้อง SAM